บริษัทมาลี 3,000 จำกัดมหาชน หรือน้ำผลไม้ตามาลี เปิดตัวนวัตกรรมน้ำผลไม้แคลอรี่ต่ำครั้งแรกของเมืองไทย ภายใต้ชื่อว่า Malee Light ด้วยการผสมผสานให้มีความหวานจากธรรมชาติที่สกัดจากใบหญ้าหวาน กับน้ำผลไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของมาลี ที่ตอบโจทย์หนุ่มสาวของคนรักสุขภาพ และใส่ใจดูแลในตัวเอง พร้อมกับรสชาติเบาๆที่สดชื่นและไร้สารสังเคราะห์มาด้วยกันถึง 3 รสชาติใหม่ ให้คุณได้ลิ้มลอง ทั้งน้ำส้มแมนดารินผสมเนื้อส้ม น้ำองุ่นแดง และน้ำผลไม้ทับทิมที่ผสมน้ำผลไม้รวม
เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับ
ค่ะวันนี้ก็ใหม่ล่าสุดนะคะ Malee Light เป็นผลไม้แคลอรี่ต่ำมีเพียง 30 แคลอรี่ ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยอยู่ที่ว่าการให้ความหวานนะคะมาจากธรรมชาติ 100%ก็คือสารสกัดจากหญ้าหวานหรือว่าสตีเวียนะคะค่ะ คือมาลีเนี่ยเราตั้งใจที่จะทำสินค้าเพื่อสุขภาพ แล้วก็จากวัสดุธรรมชาติ 100%เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะทำน้ำผลไม้แคลอรี่ต่ำนะคะแทนที่จะใช้สารให้ความหวานที่ไม่ธรรมชาติ หรือว่าเป็นการเติมน้ำตาลเข้าไป แล้วก็เลยเลือกจากหญ้าหวานนะคะ
วันนี้เปิดตัวกี่รสชาติครับ
3ค่ะ มีส้มแมนดารินผสมเนื้อส้มนะคะทับทิมผสมน้ำผลไม้รวมแล้วก็น้ำองุ่นค่ะ
หาซื้อได้แล้วใช่ไหมตัวนี้
ได้แล้วค่ะทั่วประเทศค่ะ ไซส์เล็กก็ที่7-Eleven แล้วก็ไซส์ใหญ่ก็ทั่วไปเลยค่ะ